มาฟังเรื่องเล่าจากครูมัสซีกันต่อค่ะ เมื่อครูมัสซีมีโอกาสได้ไปทำงานในกองบัญชาการพลเรือนตำรวจทหารที่ สี่หนึ่ง ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนั้นเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะคะ แล้วเราก็เรียนอยู่ในม.ปลาย ทีนี้ในการทำงานนะคะ เราก็ต้องได้รับการฝึกนะคะ ฝึกอาจจะไม่เทียบเท่ากับทหารเกณฑ์นะคะ แต่ว่าก็ฝึกเยอะอยู่ ก็มีฝึกการใช้อาวุธต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องไปอยู่ในป่า บางทีก็นอนตามหลุมอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆ คล้ายๆใช้ชีวิตแบบทหารเกณฑ์เลยนะคะ บางวันสามวันห้าวันก็ไม่ได้อาบน้ำนะคะ แต่ว่ามันเป็นชีวิตที่ที่เราตอนนั้นอายุสิบเจ็ด สิบแปด มันก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เงินเยอะไงคะ อ่า แล้วก็มีในหน่วยนะคะ ก็จะมีผู้หญิงอยู่ ก็มีคุณมัสซี แล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนที่เป็นที่ไปสมัครด้วยกันนะคะ แต่เพื่อนสองคนเขาก็เป็นลูกจ้าง เขาเรียกว่าลูกจ้างประจำนะคะ แต่สำหรับคุณมัสซีเขาเรียกว่าลูกจ้างชั่วคราว ก็คือเขาก็จ้างเราเป็นเป็นรายปีอะค่ะ อ่า พอปีหนึ่งก็เขาก็หางบมาให้เรานะคะ ก็ก็จัดสรรนั้นมานะคะ ในยุคนั้นนะคะ <coughs> ผู้บัญชาการ กอง พลเรือนตำรวจทหารที่ สี่หนึ่ง ก็คือ ชื่อ พันเอกพิเศษสมเจตทรัพย์สมบูรณ์นะคะ ซึ่งท่านท่านก็เป็นคนคนดีแล้วก็มีน้ำใจกับเรามากๆนะคะ ดูแลพวกเราเหมือน เหมือนลูกๆเลย เพราะท่านก็ไม่มีลูกนะคะ แล้วก็เราก็อยู่กันสามสาวนะคะ ส่วนคนอื่นก็เป็นข้าราชการที่มาจากหน่วยงานต่างๆ มีทั้ง ทหารนะมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีตำรวจ ตำรวจภูธรก็มี ตำรวจชายแดนก็มีนะคะ แล้วก็พลเรือนก็เป็นเจ้าหน้าที่จาก จากที่ว่าการอำเภอทุ่งสงในยุคนั้นนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะ ก็คือ บางช่วงนะคะ บางช่วงเราก็ต้องออกไปอยู่ข้างนอก บางทีก็อยู่ไปอยู่เป็นเดือน คำว่าข้างนอกก็คือไปอยู่ตามป่าตามเขาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็บางช่วงก็จะกลับมาที่สำนักงานนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมก็คือ ท่านผู้การก็ขออนุญาตทำหนังสือขออนุญาตไปที่อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสตรีโรงเรียนผู้ใหญ่สตรีทุ่งสงเพื่อที่จะบอกเล่าว่างานที่เราทำมันคือยังไงต้องเป็นยังไง แต่ว่าขอโอกาสขออนุญาตให้เราได้เข้าไปสอบเมื่อถึงเวลาสอบขอเวลาเรียนเมื่อเราลงไปปฏิบัติหน้าที่ เพราะว่าหน้าที่ในยุคนั้นก็คือเหมือนหน้าที่ที่เรา ระดับชาติเลยทีเดียวนะคะ มันมันนึก ทำให้ในยุคนี้ซึ่งเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองขึ้นมาทำให้เรานึกถึงนึกถึงน้องๆทหารที่อยู่ตามชายแดนได้ว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ <laughs> ออกออกออกมานิดนึงก็คือออกเล่าเรื่องนิดนึงนะคะ ก็คือเมื่อเมื่อวันก่อนนะคะ ก็คุณมัสซีก็ ได้ช่วยเหลือ น้องๆนะคะโดยการส่งถุงเท้ากับกางเกงในไปนะคะน้องๆทหารที่ชายแดนแล้วก็เนี่ยวันนี้วันนี้ก็จะ ทำเสื้อนะคะสั่งเสื้อไปหนึ่งร้อยตัวนะคะมีโลโก้ของมัสซีนาบอนดาวติ๊กต็อกอะไรประมาณนี้ที่อกซ้ายก็คือมองเล็งเห็นว่าเสื้อที่ส่งให้ไปอ่ะ <coughs> สามารถใส่ใส่ทำงานได้เลยนะคะแล้วก็เมื่อแต่งเครื่องแบบเสื้อนี้ก็จะอยู่ข้างในเป็นเสื้อสีขาวนะคะแล้วก็พอติดกระดุมอะไรก็จะเห็นคอนิดเดียวไม่เห็นโลโก้ของเราก็โลโก้มัสซีนาบอนก็เล็กๆแค่นั้นเองนะคะเอ่อวกมาตรงนี้นิดนึงนะคะก็ก็เป็นการที่ เรามีโอกาสได้สร้างสร้าง สิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเองแล้วก็เป็นการ เราไม่สามารถไปดูไปอยู่ตรงนั้นกับพวกทหารได้แต่ว่าเราก็ส่งกำลังใจไปนะคะนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะครูมัสซีก็ทำทีนี้ในช่วงที่เราอยู่ที่นั่นนะคะก็ มีโอกาสได้นั่งฮอนั่งเครื่องบินไปทำงานนะคะอย่างเช่นขึ้นขึ้นจากกองพลรห้าไปที่อำเภอต่างอำเภออำเภอบางขันอะไรแบบนี้ในยุคนั้นก็เหตุการณ์บ้านเมืองมันไม่ค่อยสงบนะคะก็ เราก็มีหน้าที่ที่จะลงไปอยู่กับชาวบ้านนะคะก็คือไปทำหน้าที่เหมือนว่า คล้ายๆว่า เป็นงานปฏิบัติการจิตวิทยานะคะไปดูแลชาวบ้านไปให้ความรู้นะคะให้ความบันเทิงนะคะเราก็ร้องเพลงได้ก็พอจะทำอะไรได้เราก็ทำไปนะคะใช้ชีวิตอยู่เป็นแบบนั้นอยู่อยู่สามปีนะคะทุกคนค่ะสามปีแต่ว่าก็ได้ได้ทุกอย่างจากที่นั่นเยอะมากได้ความมีระเบียบวินัยได้ความกล้าหาญความอดทนนะคะ แล้วก็ได้เห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องทหารหารทั้งหลายนะคะได้รู้เรื่องราวของ หน่วยงานทหาร ได้รู้จักกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะคะเยอะแยะมากมายเลย เรามีโอกาสได้ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยความที่มุ่งมั่นและตั้งใจเหลือเกินว่าชีวิตครูมัสซีเองจะต้องเดินหน้าเพื่อที่จะเรียนหนังสือให้จนจบชั้นไปปริญญาตรีเพื่อที่จะเป็นครูให้ได้นะคะนี่คือความตั้งใจความมุ่งมั่นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะมาฟังกันในคลิปต่อไปค่ะ